คารธอส สาขา
พระรามเก้าค่ะสำนักงานใหญ่
พระรามเก้าเนาะอ่าแบบว่าหลายๆคนใช่ไหมคะ ก็จะถามว่าเราจะเช็คเครดิตบูโรหรือว่าจะขอเครดิตบูโรทำอย่างไรได้บ้างนะคะ วันนี้มีคำตอบค่ะ วันนี้นะคะไอรินกับคุณแจงมาขอเครดิตบูโรให้กับนักลงทุน ซึ่งการขอเครดิตบูโรอ่ะสามารถที่จะขอหนึ่งคือไปด้วยตัวเองค่ะ ไปด้วยตัวเองก็ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะคะ แล้วก็บอกเขาว่าขอเครดิตบูโรและประวัติอืมเพื่อที่ว่าเราจะได้ดูข้อมูลรายละเอียดได้ลึกมากทุกจุดเลยนะคะเครดิตบูโรก็จะแสดงสถานะในเรื่องของการเงินใช่ไหมคุณแจง
และประวัติสืบค้นค่ะ ใช่ค่ะ การเงินใช่ค่ะ สถานะทางการเงินของเราค่ะ ประวัติการชำระ
อืมอืม
ล่าช้าหรือว่าตรงในส่วนของเครดิต ในส่วนของสถานะทางการเงินของเราอะค่ะ ที่เรามีกับธนาคารค่ะ
อ่า ค่ะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ดูว่าเวลาส่วนใหญ่เนาะที่มาขอกันก็คืออยากจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือว่าซื้อเพื่ออยู่เองประมาณนี้นะคะ หรืออีกในกรณีหนึ่งอย่างวันนี้ที่รินบอกว่าเราบริการเป็น one stop service คือพนักงานประจำอ่ะไม่มีเวลาอยู่แล้วคุณใช่ไหมคุณแจง
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แต่ก็
ลางานยาก
เออลางานยากแต่ว่าถ้าเกิดจะขอเครดิตบูโรแล้วอยากได้รวดเร็วนะคะ ทางทีมงานเราก็จะมีการที่จะมาขอให้แต่ก็จะบอกว่าเวลาที่มาขอนะคะ จะต้องใช้เอกสารนะคะ แบบนี้เลยค่ะ บัตรประชาชนตัวจริง ทั้งคนที่มาขอให้อย่างวันนี้นะคะ คุณแจงเป็นคนขอให้ก็ใช้บัตรประชาชนของคุณแจงแล้วก็ของนักลงทุน มีการเซ็นใบมอบอำนาจด้วยค่ะ ต้องมีการเซ็นใบมอบอำนาจแล้วก็สำเนาบัตรประชาชนมาด้วยนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยหลายๆคนก็จะเป็นห่วงเรื่องความกังวลว่าเฮ้ยฉันบัตรประชาชนฉันจะหายหรือไม่ ถ้าเกิดว่าเอาง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดไม่อยากหายก็ให้พวกเราสองคนเนี้ยแหละค่ะ ขอให้คุณเชื่อว่าหลายๆคนเป็นห่วงเรื่องของบัตรประชาชนเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามัน
อ่าแต่ก็
มันสำคัญ
อืมมันเป็นเอกสารสำคัญแต่ก็เช็คดูดีๆนะคะ
ใช่
อย่างที่รินบอกเนาะหลายๆอย่างคุณก็สามารถดูในอ่าในออนไลน์ได้นะคะ อย่างของไอรินอย่างของคุณแจงแล้วก็ทีมงานไอรินก็ทำงานกันจริงๆนะคะ วันนี้เราก็มาขอเครดิตบูโรให้นักลงทุนเพื่อที่จะวางแผนวิเคราะห์เครดิตในการเป็นเจ้าของพอร์ตอสังหาคอนนะคะ
หาริมทรัพย์
ก็เป็นวิธี สอง วิธีที่คุณสามารถขอเครดิตได้รวดเร็วภายใน สิบนาท
สิบนาทีี
นะคะ
นี่ค่ะ ก็ไปขอมาแล้วนะคะ ก็จะได้มาเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะปิดผนึกให้เรียบร้อยค่ะ
อ่านะคะ ส่วนเอกสารสำคัญนะคะ เราก็จะส่งกลับทางไปรษณีย์ใช้เป็น อี เอ็ม เอส จะปลอดภัยที่สุดเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยแหละค่ะ สอง วิธีที่คุณสามารถที่จะขอเครดิตบูโรภายใน สิบ นาที ก็คือไปขอด้วยตัวเอง แล้วก็ใช้เรา
มอบอำนาจให้เราค่ะ
อ่านะคะ วันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ